สาธุพ่อวันนี้ลูกมีเรื่องทุกข์เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนพ่อแก้ปัญหาให้หน่อยค่ะหาตัวทุกข์เนี่ย มันเป็นเพราะอะไรถึงทุกข์
เจริญพรวันนี้มีญาติโยมมาหาหลวงพ่อที่วัด อยากให้พ่อแก้ปัญหาเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง คือนอนไม่หลับ อันนี้มันก็มีหลายประเด็นที่ต้องแก้ไขด้วยตัวเองด้วยคือหนึ่ง ทำจิตใจให้สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่คิดเรื่องของคนอื่น เราไม่เก็บเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดในปวดหัวหรือปวดสมอง มันก็จะเป็นประสาทไปอีกแหละ ทีนี้การที่เรานั่งทำสมาธิ ทำจิตใจให้สงบนิ่ง เราไม่ฟุ้งซ่าน เราไม่คิดเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาใส่จิตใจให้เรามันฟุ้งซ่านไปตั้งอื่น เราหันเข้ามาในทางธรรม คือปฏิบัติธรรม ถือศีลห้ารักษาศีลนั่งสมาธิ พอสมาธิเราเที่ยงหรือสติเราดีปัญญามันก็เกิดเราจะไม่ได้คิดอะไรอีกมากมาย ตอนนั้นหลวงพ่อออกธุดงค์ก็เหมือนกัน เออ ไปธุดงค์นั่งสมาธิตั้งแต่ หกโมงเย็น ยันสี่ทุ่ม มันก็ยังไม่นิ่งอยู่ดีเพราะว่าเรายังมีจิตฟุ้งซ่านอยู่ พอจากสี่ทุ่มไปถึงตีสอง รู้สึกว่า จิตมันสงบ ไม่มีเรื่องฟุ้งซ่านไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากวนใจไม่มีเสียงอะไรตรงนี้เสียงอะไรมันก็มีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงแมลงต่างๆทีนี้เราก็ไม่นึกว่าโอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต บางตัวมันก็สงบบางตัวมันก็ไม่สงบบางตัวมันก็ร้องบางตัวมันก็ไม่ร้องเพราะมันก็มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคน การทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคือการกระทำของเราเอง เราเราก็ควรทำดี มีสติมีปัญญาสิ่งไหนที่พอทำก็ต้องทำสิ่งไหนไม่สมควรทำก็ไม่ต้องทำ ถ้าสิ่งไหนว่าดีเราทำ ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีเราไม่ต้องทำทีนี้ก็ไม่เรื่องฟังเรื่องของคนอื่นมาเล่าต่อเราฟังว่าเออไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ไอ้นี้เป็นอย่างนั้นไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้นี้อันนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องของคนอื่นเขาเพราะเราไม่ได้ยินกับหูเราเอง เราไม่ได้ฟังด้วยตัวเองเราไม่เห็นกับตาตัวเองเราจะไปเชื่องมงายเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งความริษยา เบียดเบียนมันเกิดขึ้นในทุกเวลากับคนอื่นหรือตัวเราเองก็โดนเหมือนกัน อย่างหลวงพ่อก็ยังเคยโดนเลยว่าเออหลวงพ่อนี่สมาธิดีจังเลย เออไปนั่งที่ไหนก็มีสมาธิไม่มียังไงเรามันเพียรไงอยู่ที่ความเพียรไง หลวงพ่อบวชมาไม่ใช่น้อยๆพรรษา ออกธุดงค์ตั้งแต่เริ่มบวชเลย หลายสิบปีที่ออกเดินธุดงค์ไปรถเดียวนะไม่มีเพื่อน เออถือว่าค่ำไหนก็นอนนั่นแหละ บางทีก็นอนกับป่าช้ามั่ง เออกุฏิร้างมั่ง บางทีก็รถข้างถนนก็มีมันค่ำมันมืดไปไม่ได้ก็ต้องนอนต้องพักที่นั่นปักกดนอน นั่งภาวนาตอนเช้ามาก็เออ เก็บสัมภาระแล้วก็ออกบิณฑบาตต่อเดินทางไปต่อ เกือบสิบปีเดินคนเดียว เออไปทำสมาธิโปรดสัตว์แต่ว่าเออ บางคนก็ว่าเออหลวงพ่อ แก้ปัญหาให้หนูหน่อย หนูมีปัญหาเรื่องต่างๆนานาคิดไม่ออกจะให้ช่วยแก้ปัญหาพ่อก็ว่าเออ ทุกคนเกิดมามีปัญหาหมดแต่ปัญหาก็มีให้แก้เราก็ต้องแก้ด้วยตัวเองมันจะถูกต้อง ไม่ใช่คนอื่นมาแก้ปัญหาให้เราไม่ใช่นะ เราสร้างปัญหาเองเราก็ต้องแก้เอง ปัญหามันเกิดเพราะอะไรเราจึงมีปัญหา มันเกิดที่ตัวเราเองหนึ่งจิตใจไม่สงบฟุ้งซ่านคิดเรื่องต่างๆนานาที่ไม่มีสาระ ที่ไม่มีเหตุผล บางทีก็เออ เห็นเขาเดินมาอีมันเป็นคนไม่ดีเว้ย อืมกูเกลียดมึงไว้คนเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเรามันอยู่ที่ใจเราเราจะไปคิดอิจฉาเขาทำไม เราไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่นขอให้ตัวเราทำดีก็พอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำหมด เราทำดีเราก็รับกรรมดี เราทำชั่วเราก็รับกรรมชั่วไปทุกคนเกิดมาไม่มีใครอยู่ยั่งยืนนานได้ไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรตรง มีทรัพย์สินสมบัติก็ไม่มีอะไร มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ เสื่อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยั่งยงคงยืนได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ศาสดาโลกนี่ก็เหมือนกัน ท่านยังอยู่ได้แค่แปดสิบพรรษาแค่นั้นเอง ท่านก็จากเราไปแต่ดีที่ท่าน ตรัสรู้ด้วยตัวเอง เออมันก็เป็นวันที่สำคัญวันวิสาขบูชา คือวันที่ประสูติอย่างเงี้ย ใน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 วันเดียวกันเดือนเดียวกันเนี่ย ตรัสรู้ก็ เป็นสิบห้าค่ำเดือนหก เออ ประสูติก็